กู้ไม่ผ่านเพราะอะไรต้องทำยังไงต่อนะครับ ไปกู้ตัวไหนดี คลิปนี้แนะนำเลยนะ คลิปนี้ผมจะแนะนำคนที่กู้ไม่ผ่านนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรและคนต้องทำไงต่อนะครับ ผมก็บอกเลยนะว่าใครมาใส่ในช่องผมในคอมเมนต์ผมเนี่ยว่ากู้ไม่ผ่าน กู้ไม่ผ่านเนี่ย ผมจะใส่คลิปนี้ลงไปให้คุณดูนะครับ ก็อยากให้ดูให้จบเลยนะครับ อาจจะนานหน่อยอาจจะเสียเวลาหน่อย แต่มันช่วยคุณได้จริงๆนะ เพราะบอกตรงนะครับ ไม่มีสินเชื่อที่ไหนกู้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำตามคลิปนี้แล้วคุณยังกู้ไม่ผ่านอีกก็เป็นไปได้นะครับนะ เพราะเหตุผลมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการกู้ไม่ผ่านนะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเวลามีคนมาถามว่าทำไมกู้ไม่ผ่านอ่ะ ผมไม่อยากไปถามเขา ผมไม่อยากไปตอบเขาเลยอ่ะ เพราะว่าคำถามหรือคำตอบที่ผมไปตอบเนี่ย มันดูถูกคนรุนแรงมากเลยนะครับ อย่างเช่น เอ้ย คุณมีรายได้เท่าไหร่ คุณทำอาชีพอะไรอ๋อ อย่างเงี้ย ออกปะ เออ คือแค่คำถามอ่ะ มัน มันค่อนข้างจะดูถูกคนนะ ผมบอกตรงนะ ผมได้ยินคำถามพวกนี้ ผมยังรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มัน มันไม่ดีอ่ะ เออ ดังนั้นผมก็เลย ไม่อยากจะไปตอบคำถามใครนะครับ เพราะมันรู้สึกไม่ดีนะ ก็เลยส่งคลิปนี้แทนแล้วกันนะครับนะ และยังไงถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกไม่ดีนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมพยายามใช้คำพูดที่ดีที่สุดแทนแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ ผมปั้นจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ช่องนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่พูดถึงสินเชื่อผิดกฎหมายนะครับ ใครสนใจเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok นะ เพื่ออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อและเรื่องการเงินอื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมขอเริ่มเลยนะว่ากู้ไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ จาก สิบสี่ เหตุผลนะ ผมแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะ หนึ่งถึงแปด เหตุผลแรกเนี่ย เวลาคุณกู้เสร็จปั๊บมันจะเด้งทันทีว่าคุณกู้ไม่ผ่านนะครับ คือมันได้ข้อมูลมาจากคุณน่ะ แล้วมันบอกว่ากู้ไม่ผ่านเลย กับอีก หก เหตุผลที่เหลือเนี่ย ก็คือ เก้าถึงสิบสี่ เนี่ย มันจะเด้งทีหลังนะครับ คุณอาจจะต้องรอประมาณวันสองวัน คุณถึงจะรู้ว่าคุณกู้ไม่ผ่านนะครับ นะ โอเค สำหรับเหตุผลแรกเลยนะครับ อายุไม่ถึงหรืออายุเกินนะครับ ฟังดูตลกนะ แต่บอกเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยมาคุยกับผมเนี่ย ถามไปถามมา อ้าว อายุ สิบเก้า ปี เฮ้ย กู้ไม่ได้ บ้าเหรอ กู้ไม่ได้ สิบเก้า ปีเงี้ย หรือบางคนอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเหนื่อยนะ กู้ยากนะ เพราะสินเชื่อส่วนใหญ่นะครับ ก็จะให้คนกู้เนี่ยที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ปีนะครับนะ แต่ก็มีนะครับสำหรับสินเชื่อที่คนที่มีอายุสูงๆเนี่ยกู้ได้นะครับ อย่างในเครือกสิกรไทยเนี่ย เขาให้สมัครถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับนะ สินเชื่อในเครือกสิกรไทยก็อย่าง Express Loan หรือว่า ไลน์ บี เค นะครับ อายุ เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับนะ แต่สำหรับคนที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองกรณีนะ ก็คือ กรณีแรก Heng Leasing นะครับ รับอายุ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ ซึ่งต้องมีรายได้เท่านั้นนะครับ ต้องมีงานทำด้วย ถ้าเกิดว่ายังเรียนอยู่ยังรับเงินพ่อแม่อยู่เนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์กู้ Heng Leasing นะครับ ข้อสองนะครับ ถ้าเกิดอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะ และเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย คุณลองไปดูในแอป YouFund YouRight หรือว่า ไป Next Extra U ใน True Money Wallet ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อเช่าซื้อสำหรับซื้อของนะครับ อย่างพวกคอมพิวเตอร์หรือมือถือเนี่ยสำหรับนักศึกษานะ ซึ่งเราอ่ะไม่สามารถกู้เงินได้นะครับ แต่เราสามารถเอาเงินกู้เนี่ยไปซื้อของ เสร็จแล้วเอาของมาขายต่อเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ยมันแพงกว่าดอกเบี้ยปกติ มันเป็นดอกเบี้ยแบบคงที่ไม่ลดต้นลดดอกนะครับ และสองเวลาเราขายต่อเนี่ยเราโดนกดราคาหรือโดนส่วนต่างเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ แล้วก็มีบางกรณีนะครับ บางคนอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าธนาคารกับเราเนี่ยไม่ได้มองตรงกันนะครับ ธนาคารเขามองเป็นปฏิทินก็มีนะ อย่างเช่นวันเนี้ยคุณอายุ ยี่สิบ ปีใช่ปะแต่ธนาคารจะมองว่าวันที่หนึ่งมกราปีหน้าคุณถึงจะอายุ ยี่สิบ ปี เพราะว่าเขามองเป็นปีปฏิทินนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอายุ ยี่สิบ ปีพอดีเป๊ะเนี่ย ลองไปสอบถามที่ธนาคารดูโดยตรงเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับนะ ข้อสองนะครับ รายได้ไม่ถึงนะครับ มีเยอะนะ หลายๆคนไม่ได้อ่านคุณสมบัติด้วยซ้ำนะครับ และหลายๆคนคิดว่าขาดไปแค่นิดเดียวอ่ะไม่เป็นไรหรอก เออ แบบนี้ไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับนะ อย่าไปกู้นะครับ เสียเวลา ก็บอกเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาบอกว่ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เราอาจจะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอดีเป๊ะเนี่ย แต่เวลารับเงินจริงๆเนี่ย เรารับแค่ หมื่นสี่พัน นะ เพราะว่าเราโดนหักประกันสังคม โดนหักภาษีอะไรพวกนี้ไปอ่ะ ผลคือธนาคารบอกว่า เอ้ย รายได้ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ไม่ผ่าน ก็มีนะครับนะ อันนี้ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ คือคุณไม่ใช่อาชีพพนักงานประจำนะครับ ผมบอกเลยนะว่าสินเชื่อหลายๆตัวเนี่ย เขาจะเขียนเงินเดือนเป็นพนักงานประจำนะครับ อย่างเช่น Express Loan เนี่ย บอกว่าเงินเดือน เจ็ดพัน บาทสมัครได้นะครับ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ เงินเดือน เจ็ดพัน บาทเนี่ย คือพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสลิปเงินเดือน หรือคุณเป็นอาชีพอิสระเนี่ย คุณต้องมีรายได้ สองหมื่น บาทนะครับ คุณถึงจะสมัครได้นะ วิธีการแก้ไขนะครับ ไปหาสินเชื่อที่เขารับรายได้ต่ำกว่าที่เรามีนะครับ อย่างเช่นเรารายได้ หมื่นห้าพัน เนี่ย ลองไปมองพวกสินเชื่อรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทเลยเนี่ย มันจะดีกว่านะครับ มันจะกู้ง่ายกว่านะ ถ้าเกิดคุณรายได้ หมื่นห้าพัน คุณไปมองหาสินเชื่อที่รายได้ขั้นต่ำ หมื่นห้าพัน เนี่ย คุณจะกู้ยากนะ บอกตรงเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่ใช่พนักงานประจำหรือไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ย ถือว่าเป็นอาชีพอิสระทั้งหมดนะครับ ดังนั้นคุณต้องไปดูสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งนะ พวก Nano Finance นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดต่อไปแล้วกันนะ ก็คือข้อสาม รายได้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีสลิปเงินเดือน รับเงินสดเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่ของอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้าที่รับเงินสดมากๆเลยนะครับ อาชีพที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีเงินโอนเข้าบัญชี รับเงินสดอย่างเดียวเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเหนื่อยและยากมากๆนะครับสำหรับธนาคารนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถยื่นสลิปเงินเดือนได้ และไม่มีเงินเข้าบัญชีเลยเนี่ย ธนาคารจะถือว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่มีรายได้นะครับ ไม่มีสิทธิ์จะกู้ได้เลยนะ ถึงคุณจะบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณมีรายได้เป็นล้านเลยนะ แต่คุณรับมาเป็นเงินสดเนี่ย ธนาคารเขาไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าไม่มีสลิปเงินเดือนอะแล้วก็ไม่มี statement อะเออ ก็ถือว่าไม่มีรายได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็จะบอกเลยนะว่าหลายๆครั้งนะ ลูกจ้างกู้ผ่าน แต่เจ้าของกิจการกู้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ เรื่องจริงนะ เออ โดยเบื้องต้นนะครับ ผมจะแนะนำคลิปนี้เลยนะ ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มี statement รับเงินสดนะครับ ให้ดูคลิปนี้ก่อนเลยนะ เก้า สินเชื่อคนไม่มีรายได้ รับเงินสด ไม่มี statement ไม่มีสลิปเงินเดือน ว่างงานตกงานไม่มีรายได้ ลองกู้ดูที่นี่นะครับ แต่ที่จริงแล้วมันมีวิธีการแก้อยู่ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปเปิดบัญชีธนาคารซะ เสร็จแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีนะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้งก็ได้นะครับ หรือว่าสามวันครั้งก็ยังดีนะครับนะ ที่จริงผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับใน TikTok นะครับ แล้วก็โดนด่ากลับมาว่าแบบนั้นสรรพากรก็รู้กันพอดีสิ เออ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องถามคุณนะครับว่าคุณจะเอาสินเชื่อหรือคุณจะหนีสรรพากรนะครับนะ ส่วนตัวนะครับ ช่องนี้แนะนำเรื่องสินเชื่อไม่ได้สนใจเรื่องสรรพากรนะครับ และก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณควรจะเสียภาษีให้ถูกต้องแต่แรกนะครับ บอกเลยนะว่าสรรพากรเดี๋ยวนี้ เขาฉลาดกว่าที่คุณคิดนะครับนะ เออ คุณตีเนียนว่าแบบคุณไม่เสียภาษีวันดีคืนดีมาบอกโดนภาษีสิบสองล้านอย่างเงี้ย เออ มีจริงๆนะครับนะ ยังไงก็ระวังด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ห้ามฝากเงินและถอนเงินภายในวันเดียวกันด้วยนะครับ แบบนั้นธนาคารเขาไม่ชอบนะ ให้โอนเงินฝากไว้ในบัญชีเลยนะครับ จะถอนก็ก็โอนออกทีนึงอ่ะ เออ ให้มันมีเงินเหลือในบัญชีด้วยนะครับ ก็ใช้แทนกระเป๋าตังค์เลยก็ได้นะ สมัยนี้ใช้ได้แล้วแหละ เออ แล้วก็ทำต่อเนื่อง เจ็ด เดือนนะครับ เพื่อสร้างรายการเดินบัญชีสร้าง statement นะ เสร็จแล้วคุณก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับ สิบสาม สินเชื่อ อาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้าขายของ มี statement ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับนะ ข้อที่สี่นะครับ อาชีพที่ไม่ใช่นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องนี้เหมือนกันนะครับนะ เพราะหลายสินเชื่อเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าไม่ใช่พนักงานประจำแต่แรกเนี่ย อย่างกลุ่มบัตรเครดิตเนี่ย เขาจะรับเฉพาะพนักงานประจำเท่านั้น นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ย คุณกู้ไม่ได้อยู่แล้ว เออ ก็ถูกอยู่แล้วแหละ แต่บางอาชีพเนี่ยเขาไม่รับเลยก็มีนะครับ อย่างเช่นนักเรียน นักศึกษา พ่อบ้าน หรืออาชีพที่มันไม่มีรายได้เนี่ย เขาไม่รับเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีรายได้อะ เอาเงินที่ไหนมาจ่าย นึกออกใช่ไหม เออ แค่นั้นเองเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแม่บ้านนะครับ เออ ที่แบบว่าทำความสะอาดเนี่ย บางทีอาจจะต้องลงเป็นอาชีพอิสระแทนนะครับ เหตุผลเลยนะ เวลาเราเขียนว่าเป็นแม่บ้านเนี่ย ธนาคารเขาไม่แน่ใจว่าคุณเป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน เลี้ยงลูก ทำกับข้าวรอแฟนหรือเปล่า แบบไม่มีเงินเดือน หรือว่าคุณเป็นแม่บ้านที่ออกมาทำงานนอกบ้าน อาจจะทำงานทำความสะอาดใน ห้างสรรพสินค้า ในโรงพยาบาล มีงานทำ มีอะไรดีหมดทุกอย่างเนี่ย เออ เขาไม่รู้ไง เขาอาจจะมองว่าคุณไม่มีรายได้ก็ได้ ทำให้คุณกู้ไม่ผ่านนะครับ ก็ระวังระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อันที่ห้านะครับ เป็นอาชีพต้องห้ามนะครับ ธนาคารก็จะเลี่ยงเลยนะ เขา เขายังไม่อยากปล่อยสินเชื่อเท่าไหร่นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ นะ ก็พูดตรงๆนะ ใครเป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ นะ แล้วก็กลุ่มทหารตำรวจนะครับ กลุ่มนี้เขาก็จะเลี่ยงเหมือนกันนะครับ เหตุผลคือถ้าเกิดว่าคนกลุ่มนี้เขาจ่ายหนี้ช้าไม่จ่ายหนี้เนี่ย การทวงหนี้เนี่ยมันยากนะครับ แถมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีปืนนะครับนะ ก็ตามที่เห็นในข่าวแล้วกันเนาะ อ่ะ แค่นี้พอจบเนาะ แล้วก็จะมีพวกอาชีพที่เป็นทุจริตด้วยนะครับ อย่างเช่น อาชีพ ที่เกี่ยวกับบ่อนคาสิโนอะไรพวกเนี้ยเขาได้รับข้อมูลว่าคุณเนี่ยทำบ่อนอยู่อย่างเงี้ยเออเขาไม่ให้เงินกู้คุณนะครับ แล้วก็จะส่งตำรวจมาจับคุณด้วยนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ ธนาคารก็จะเลี่ยงๆด้วยนะ ก็พูดตรงๆนะ อาชีพที่มีโอกาสหนีหนี้ได้ ทวงหนี้ยาก หรือว่าได้เงินมาผิดกฎหมายเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยอยากจะให้เท่าไหร่แล้วกัน อันที่หกนะครับ อายุงานน้อยเกินไปนะครับ คำถามมาเรื่อยๆนะ เพิ่งเริ่มงานสมัครสินเชื่อได้ไหม เพิ่งเปลี่ยนงานสมัครได้หรือเปล่านะครับ บางคนก็ไม่ได้บอกผมนะครับ แต่พอเราซักไซ้ถามไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอทีหลังนะครับว่า อ๋อ เพิ่งทำงาน เออ สินเชื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการทำงานมาอย่างน้อยหกเดือนนะครับ ถึงเขาถึงปล่อยกู้นะ และไม่รวมช่วงทดลองงานด้วยนะครับ แต่บางที่นะครับ อย่าง Promise เนี่ย เขาก็จะให้อายุงานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนนะก็สามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ ขอให้มีเซฟเงินเดือน ทำงานแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย คุณสมัครได้นะครับ Promise นะครับ ก็ลองกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะ เพื่อไปสมัคร Promise นะครับ เงินเดือน แปดพัน บาทก็สมัครได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคนะ แล้วก็คนสมัครผ่านเยอะด้วยนะ อันที่เจ็ดนะครับ ทำงานต่างประเทศนะครับ กลุ่มหนึ่งที่มาสอบถามกันเยอะคือเขาอะไปทำงานต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมไม่พูดถึงแล้วกันนะว่าเป็นแบบต่างประเทศแบบไหนนะ แต่อยากจะกู้เงินนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีสินเชื่อที่ไหนนะครับ ให้คนที่อยู่ต่างประเทศกู้เงินนะครับนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะกู้เงินจริงๆนะครับ คุณควรจะกู้เงินตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปต่างประเทศแล้วไปกู้เงินนะ อันที่แปดนะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ อันนี้ก็คือหมดสิทธิ์เลยนะ ต้องบอกนิดนึงนะว่ามีคนต่างชาติเนี่ยเออมาถามผมหลายๆคนเหมือนกันนะครับว่ากู้เงินได้ไหมเออขอกู้ได้หรือเปล่า มีสินเชื่อที่ไหนรับบ้างนะครับ ผมเจอแค่ที่เดียวนะครับ ตอนนี้นะที่เขาประกาศมาตรงๆเลยนะครับ ก็คือ เค เอ็ม เอ นะครับ ธนาคารกรุงศรีนะครับ เขาเขียนว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างประเทศอะต้องเงินเดือน ห้าหมื่น บาท แล้วต้องมี work permit สอง ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติอะว่าถ้าเกิดว่าเออคุณเป็นคนต่างประเทศอะแล้วคุณมากู้ในไทยอะแล้วคุณกลับบ้านเลยอะนึกออกใช่ปะเออธนาคารเขาก็ตามหนี้ไม่ได้เขาก็เสียหนี้ไง อันนี้ผมบอกตรงเลยนะว่าผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งอะเออผมไม่ชอบเลยนะ เขาอะไปต่างประเทศมาเสร็จ ก่อนที่เขาจะกลับมาไทยอะเขาไปผ่อนโทรศัพท์มือถือที่นู่นอะแล้วเขาก็หนีมาไทยเลยอะนึกออกปะคือแบบผ่อนเดือนเดียวอะแล้วส่วนที่เหลือยี่สิบสามเดือนอะเขาไม่จ่ายเขาหนีกลับมาไทยเลย แล้วเขาบอกเขาไม่คิดจะไปประเทศนั้นอยู่แล้ว เนี่ยเออคือบางทีอะเราก็บอกยากอะเรื่องพวกเนี้ยเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ว่าคนไทยเองก็ยังทำไม่ค่อยดีเลย <laughs> พูดตรงๆ ดังนั้นผมเชื่อนะว่ามันมีอ่ะคนมันมีหลายประเภทอ่ะยังไงก็อย่างที่บอกก็ทำไมถึงไม่ได้นะครับ ทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณกู้ไม่ผ่านนะครับ พอคุณกดกดกดปั๊บ คุณกดส่งข้อมูลปั๊บมันเด้งขึ้นมาเลยว่าคุณกู้ไม่ผ่านนะครับ เหตุผลก็อย่างที่บอกไปเลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นห้าเหตุผลนะครับที่ว่าพอคุณส่งข้อมูลเสร็จปั๊บเนี่ยคุณต้องรอวันสองวันรอเขาอนุมัติรอรอรอเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ผ่านนะเพราะว่าห้าอย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งส่งเอกสารไม่ครบไม่ชัดนะครับเจอบ่อยมากเลยนะส่งไม่ครบเนี่ยส่งไปแค่หน้าสมุดบัญชีไม่ส่ง statement ส่ง statement อย่างเดียวไม่ส่งหน้าบัญชีส่ง statement ไม่ครบหกเดือนตามที่เขาบอกบางคนส่ง statement ไปสามเดือนแต่ส่งไปสองธนาคารแล้วบอกเนี่ยครบหกเดือนแล้วไม่ใช่นะครับส่ง statement หกเดือนน่ะคือย้อนหลังหกเดือนนะครับจะกี่ธนาคารก็ได้แต่ต้องหกเดือนย้อนหลังทุกธนาคารนะครับนะที่สิบนะครับมีผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับคือบางคนมาด่าผมเคยมีนะมาด่าผมเลยนะว่าแบบไหนบอกว่ากู้ง่ายไง ฉันนะผ่อนรถผ่านฉันนะผ่อนบ้านผ่านนะแต่ทำไมกู้ไม่ผ่านล่ะเออพอคุยไปคุยมานะครับ ก็ไม่ต้องคุยไปหรอกคือแค่เขาบอกว่ากู้รถผ่านกู้บ้านผ่านเนี่ย คุณกู้อะไรผ่านได้อีกอ่ะเออคุณผ่อนเต็มตัวแล้วอ่ะธนาคารนะเขาไม่ให้คุณผ่อนเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมียอดผ่อนต่อเดือนเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ ไม่มีทางผ่านหรอกเอาจริงนะครับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยคุณก็แทบจะผ่านยากแล้วเออ อันที่สิบเอ็ดนะครับคุณมีสินเชื่อเยอะเกินไปนะครับซึ่งหลายๆคนน่ะเออบางทีก็เออกู้นู่นทีกู้นี่ทีประมาณเนี้ยสุดท้ายเขาไม่รู้ตัวไงว่าเขามีสินเชื่อเยอะเกินไปนะครับโดยเฉพาะคนที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะเพราะว่ามีกฎหมายข้อหนึ่งนะครับเขาเขียนไว้เลยนะว่า คนที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยห้ามมีสินเชื่อเกินสามสถาบันการเงินนะทำให้คุณสมัครไม่ผ่านนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะว่าบางที่ก็ให้ผ่านมาแบบงงๆก็มีนะครับนะ ข้อสิบสองนะครับคะแนนเครดิตบูโรต่ำมากเลยนะครับคือบางคนน่ะค้างหนี้เก่าไม่จ่ายหนี้เก่าจนเก้าสิบวันเครดิตบูโรก็จะต่ำเป็นพิเศษเลยนะแล้วคือนึกออกปะที่เก่ายังไม่จ่ายแล้วมากู้ที่ใหม่อ่ะธนาคารใหม่เขาจะให้หรือเปล่าไม่น่าให้อ่ะเออเข้าใจใช่ไหม ก็ มองตรงๆอ่ะคือเขาก็ไม่น่าให้นะครับ แล้วผมบอกเลยนะว่าสินเชื่อในระบบทุกตัวเนี่ยเช็คเครดิตบูโรนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีอาชีพดีมากๆรายได้ดีมากๆเนี่ยหรือว่าลูกค้าเก่าประวัติดีเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เช็คเครดิตบูโรนะ ก็ต้องบอกเผื่อเลยนะครับว่าถ้าตอนนี้ใครจ่ายช้ามีประวัติติดเครดิตบูโรเนี่ยมันจะติดตัวเราตลอดไปหรือนานมากๆเลยนะจนกว่าเราจะจ่ายเงินเป็นปกตินะครับพอเราจ่ายเงินเป็นปกติแล้วเนี่ยเราอ่ะจะโดนประวัติติดตัวไปอีกสามสิบหกเดือนหรือประมาณสามปีเลยนะครับก็บอกเลยนะว่าจ่ายช้าครั้งเดียวอ่ะกู้ยากไปอีกสามปีนะครับนะดังนั้นระวังเรื่องนี้ให้ดีๆเลยนะ ข้อที่สิบสามนะครับคือติดแท็กซิ่งนะครับในเครดิตบูโรนะก็คือการกู้บ่อยเกินไปอ่ะบางคนเล่นกู้ทุกวันอ่ะคือวันนี้ไม่ได้ปั๊บกู้ตัวใหม่วันพรุ่งนี้กู้ตัวใหม่วันมะรืนเนี้ยในเครดิตบูโรก็จะขึ้นแจ้งเลยนะครับว่าบุคคลคนนี้กู้บ่อยผิดปกติ นึกออกปะแล้วพอธนาคารเห็นว่าคนคนนี้กู้บ่อยผิดปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ให้กู้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันผิดปกติอ่ะเออคนที่กู้บ่อยๆอ่ะมีโอกาสหนีหนี้สูงมากเลยนะแล้วบอกตรงเลยนะครับนะอันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครเผลอกู้บ่อยไปแล้วเพราะไม่รู้ตัวนะครับผมแนะนำว่าคุณหยุดอย่างน้อยอ่ะหยุดกู้ไปเลยอ่ะ สามถึงหก เดือนนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับให้คุณกู้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ต่อเดือนนะครับนะ อย่ากู้มากกว่านี้นะครับ ถ้าผมแนะนำจริงๆนะ เดือนละครั้งพอนะครับเวลาการกู้นะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ คือซวยนะครับ อันนี้กู้ไม่ผ่านเพราะซวยจริงๆนะ คือธนาคารเขาจะมีกฎของเขาอยู่อะ อย่างเช่นแบบว่าต้องมีสินเชื่อไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ยี่สิบเอ็ด พอดีอย่างเงี้ย อดนะครับ ซวยเลย ก็มีนะครับ ก็เลยทำให้แบบไม่ผ่านแบบงงๆนะครับ เพราะว่า มันบอกยากนะครับ อันนี้พูดตรงๆ คือบอกยากจริงๆนะ บางครั้งมันเป็นเกณฑ์ของธนาคารเองอะ ทำให้เราไม่ผ่านนะครับ อย่างเช่นบางธนาคารนี่เขาบอกว่าเขาไม่รับ มนุษย์เงินเดือน มีนะครับ ผมบอกแล้วมีนะครับ ไม่รับมนุษย์เงินเดือนอะ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนบอกเขาไม่รับ เออ มีเหมือนกันนะครับ เออ ก็อย่างที่บอกแล้วกันนะครับ คือบางทีมันซวยแล้วกัน ใช้ว่าซวยแล้วกัน อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ สิบสี่ ข้อที่ทำให้คุณกู้ไม่ผ่านนะครับ เริ่มตั้งแต่ แปด ข้อแรกนะครับ ที่ว่าพอคุณสมัครปั๊บเด้งขึ้นมาว่าไม่ผ่านเลยนะ กับอีก หก ข้อหลังเนี่ย ที่คุณสมัครเสร็จแล้วเนี่ย คุณต้องรอเวลาพักใหญ่ๆนะ คุณถึงจะรู้ว่าไม่ผ่านนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ เพื่อในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะได้อัปเดตด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะไอ้กู้ตัวไหนผ่านแล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะ ช่วยมาคอมเมนต์ใต้คลิปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขามาดูคลิปคนหลังๆนะครับ เพราะผมบอกเลยนะว่าคนที่กู้ผ่านส่วนใหญ่นะ เขาก็ไปเลย นึกออกใช่ป่ะ แต่คนที่กู้ไม่ผ่านนะ เขาจะมาบอกในคลิปว่าแบบเอ้ยกู้ไม่ผ่าน ไหนว่ากู้ง่าย ไหนว่าโอเคไม่ work อะไรเงี้ย เออ เขาจะมาบ่นมาว่าเยอะไง ผมก็อยากจะให้เออหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่ามันมีทั้งคนกู้ผ่านและคนกู้ไม่ผ่านนะครับ ใครกู้ผ่านแล้วก็รบกวนนิดนึงนะ มาเป็นกำลังใจให้กับคนหลังๆที่เขาต้องการเงินกู้ต้องการเงินทุนไม่อยากไปโดยมิจฉาชีพหลอก ไม่อยากไปใช้สินเชื่อนอกระบบนะครับ บอกเลยนะครับว่ามันเป็นบุญคุณมากๆเลยนะ ยังไงก็รบกวนด้วยนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ จะจบคลิปแล้วนะ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ หรือจะช่วยง่ายๆด้วยการสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ของผมก็ได้นะครับ ในเว็บไซต์ใต้คลิปนี้เลยนะ หรือจะกดลิงก์เพื่อซื้อของ Shopee Lazada ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณสมัครสินเชื่อแล้วเอาเงินไปใช้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ คุณควรจะสมัครสินเชื่อเพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่นะครับ หรือว่ากรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ย คุณก็สมัครสินเชื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้ออะไรที่มันไม่ได้ช่วยให้เกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่แนะนำนะครับนะ แต่สุดท้ายแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องนะครับ ก็ทำนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจก็ลองมาคุยคุยกันก่อนได้นะครับนะ ผมก็จะบอกตรงว่าหลายๆอย่างเนี่ย เออ มันก็ไม่ได้จำเป็นมากมายนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ขอทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องการเงินที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ขอให้ไม่มีปัญหาอีกเลยนะครับนะ แต่คุณก็มาดูช่องนี้ได้นะครับ เผื่อ ดูเป็นโอกาสมองเป็นแนวทางมองเผื่ออนาคต หรืออยากต้องการวงเงินฉุกเฉินอะไรพวกนี้ก็มาดูกันได้นะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งกันนะ แล้วก็ในอนาคตไปเนี่ยผมว่าผมอาจจะลองทำเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้อะไรพวกนี้ดูเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย